จากคลิปที่แล้วของช่องของเรานะครับ เราได้เล่าถึงประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยฮาวาร์ดไปพอสังเขปแล้ว ถึงการก้าวขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของสหรัฐอเมริกา และพัฒนาต่อจนก้าวเข้าสู่ระดับโลก มหาวิทยาลัยฮาวาร์ดเป็นมหาวิทยาลัยที่นำบทบาทความเปลี่ยนแปลงมาสู่สหรัฐอเมริกา และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เอง ก็นำไปสู่ความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันอย่างโดนัลด์ทรัมป์ด้วย และต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของความขัดแย้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ว่าทำไมเขาถึงมีแนวคิดในความพยายามเข้าควบคุมสถานศึกษาระดับอุดมศึกษาผ่านมาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมา รวมถึงบทบาทของมหาวิทยาลัยชั้นนำอย่างฮาวาร์ดในช่วงการเมืองร่วมสมัยกันครับ สำหรับประธานาธิบดีทรัมป์เขาขึ้นสู่อำนาจในสมัยที่สองภายหลังการชนะเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้หลังจากการสาบานตนเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารของสหรัฐอเมริกาได้ไม่นาน หนึ่งในคำสั่งฝ่ายบริหารที่ทรัมป์ได้ออกมา คือความพยายามขู่สถาบันการศึกษาต่างๆว่าจะตัดเงินสนับสนุนที่รัฐบาลกลางมีให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆในสหรัฐ ด้วยเหตุผลที่ว่ามหาวิทยาลัยเหล่านั้นไม่ได้ให้ความสำคัญกับการจัดการกับพวกที่มีแนวคิดต่อต้านชาวยิว ที่ก่อตัวขึ้นในมหาวิทยาลัย จากการประท้วงสนับสนุนปาเลสไตน์ของเหล่านักศึกษา สิ่งนี้ในสายตาของทรัมป์ถือว่าเป็นภัยคุกคาม และบังคับให้มหาวิทยาลัยต่างๆต้องปฏิบัติตามในการจำกัดการแสดงออกเกี่ยวกับปาเลสไตน์และการเลือกปฏิบัติในมหาวิทยาลัย เงินอุดหนุนจากรัฐบาลกลางที่รัฐบาลสหรัฐมอบเป็นเงินอุดหนุนให้แก่มหาวิทยาลัยในแต่ละปี มีมากมายหลายหมื่นล้านดอลลาร์ เฉพาะฮาวาร์ดแค่ที่เดียวนะครับ ก็ได้รับเงินอุดหนุนในแต่ละปีมากถึง สามพัน ล้านดอลลาร์ ถือได้ว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาลเป็นอย่างมาก และหลายมหาวิทยาลัยในสหรัฐก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเงินส่วนนี้อยู่ แต่ฮาวาร์ดนั้นปฏิเสธที่จะทำตามข้อเรียกร้องของรัฐบาลในการใช้อำนาจบังคับไม่ให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัย ประท้วงสนับสนุนปาเลสไตน์ รวมทั้งปฏิเสธการให้ข้อมูลนักศึกษาต่างชาติที่มีความเกี่ยวข้องกับปาเลสไตน์ให้แก่รัฐบาลกลางอีกด้วย สิ่งเหล่านี้นำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลทรัมป์กับมหาวิทยาลัยฮาวาร์ด เมื่อทรัมป์ที่ประกาศตัดงบไปแล้ว พยายามตัดสิทธิการรับสมัครนักศึกษาต่างชาติของฮาวาร์ดต่อ ในขณะที่ฮาวาร์ดเองก็ตอบโต้ด้วยการนำเรื่องนี้ฟ้องต่อศาลสูงสหรัฐเพื่อระงับข้อพิพาทเรื่องนี้ รัฐบาลกลางของทรัมป์จึงใช้อำนาจนิติบัญญัติในการระงับการสัมภาษณ์วีซ่านักศึกษาต่างชาติแทน ความขัดแย้งที่ทรัมป์มีขึ้นกับมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศนั้น มาจากความเชื่อของตัวทรัมป์เอง ที่มองว่ามหาวิทยาลัยเป็นแหล่งบ่มเพาะอุดมการณ์ฝ่ายซ้าย อุดมการณ์เสรีนิยมทางเศรษฐกิจสุดโต่ง และผลิตคนเหล่านี้เข้าสู่ระบบราชการ และทำให้การบริหารแผ่นดินของรัฐบาลทรัมป์สมัยแรกประสบปัญหาหลายอย่าง รวมทั้งเกิดกระแสการประท้วงมากมายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนปาเลสไตน์ การต่อต้านชาวยิว กระแส Woke และ Black Lives Matter ทั้งหมดนี้ถูกสนับสนุนผ่านสื่อมวลชน หน่วยงานราชการ ตลอดจนตุลาการศาลมลรัฐ ซึ่งทรัมป์มองว่าสิ่งเหล่านี้คือรัฐซ้อนรัฐ หรือ Deep State ที่ขัดขวางการทำงานของประธานาธิบดี และจุดเริ่มต้นของสิ่งเหล่านี้ก็คืออุดมการณ์ฝ่ายซ้ายในมหาวิทยาลัย อย่างเช่นการเรียนการสอนของฮาวาร์ด ทั้งหมดนี้ต้องดูประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษาสหรัฐที่เริ่มเคลื่อนไหวประเด็นสังคมในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผลกระทบจากการปฏิรูปการศึกษาของชาวิลเลียมเอเลียตทำให้การศึกษาในมหาวิทยาลัยมีความแตกต่างไปจากเดิม มหาวิทยาลัยสอนให้คนคิดแตกต่าง สอนให้คิดนอกกรอบ และสอนวิธีวิทยาต่างๆ ที่ให้ผู้ที่ศึกษาเอาความรู้ไปใช้ในการพัฒนาสังคมด้านต่างๆ ความอิสระนี้ทำให้นักศึกษาที่เข้าศึกษามีมุมมองทางความคิดและสังคมที่แตกต่างออกไปจากคนในสังคม โดยเฉพาะในช่วงทศวรรษที่ สองพันห้าร้อย ที่ถูกขนานนามว่าเป็นยุคของบุปผาชน ที่เหล่านักศึกษาที่มีจำนวนมากมายหลักล้านคน มีมุมมองและทัศนคติที่แตกต่างจากความคิดของสังคมในเวลานั้น และพยายามขับเคลื่อนสังคมให้เป็นไปในทิศทางอุดมคติที่ปราศจากการแบ่งแยกเชื้อชาติ และโลกที่สงบสุข สิ่งเริ่มต้นเลยคือการเคลื่อนไหวเพื่อยกเลิกกฎหมาย segregation หรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกเชื้อชาติผ่านสีผิว ตามด้วยความเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามเวียดนาม ที่ปะทุขึ้นยาวนานกว่าหนึ่งทศวรรษ ต่อด้วยการประท้วงต่อต้านนโยบายอพาร์ไทด์ในแอฟริกาใต้ และการประท้วงต่อต้านการทำสงครามอิรักในช่วงทศวรรษ สองพันห้าร้อยสี่สิบ และนี่ยังไม่นับขบวนการเคลื่อนไหวที่ต่อต้านสังคมในรูปแบบของการหาตัวตนที่ไม่ยึดโยงกับสังคมแบบเดิม ที่เราเรียกพวกเขาเหล่านี้ว่าพวกฮิปปี้ ที่เป็นขบวนการเคลื่อนไหวทางความคิดที่กระจายไปยังเหล่าวัยรุ่นทั่วโลกในสมัยนั้น ซึ่งหลีกหนีไม่ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นผลผลิตจากระบบการศึกษาในมหาวิทยาลัย ที่บ่มเพาะปลูกฝังแนวความคิดบางอย่าง อันทำให้นักศึกษาที่ได้รับการศึกษานั้น แสดงความคิดนี้ออกมาผ่านสื่อและการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในขบวนการต่อต้านสงครามเวียดนาม ที่ในการเคลื่อนไหวของพวกเขานั้นเต็มไปด้วยการประท้วงหลายรูปแบบ ทั้งชุมนุมปิดถนน ประท้วงปักหลักในพื้นที่มหาวิทยาลัย การก่อจลาจล จนเกิดความวุ่นวายทั่วเมืองใหญ่มากมาย และฮาวาร์ดเองก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการประท้วงนั้น ในช่วงยุคสมัยหนึ่ง ฮาวาร์ดก็เป็นพื้นที่ที่ได้เป็นจุดหนึ่งของการชุมนุมประท้วงของขบวนการนักศึกษาในช่วงเวลานั้น ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีการประท้วงต่อต้านผู้บริหารในการสนับสนุนนโยบายการทำสงครามในเวียดนาม โดยบุกยึดห้องประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัย และอีกครั้งคือการเดินขบวนใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่นำไปสู่การจลาจลและการปะทะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เข้ามาควบคุมฝูงชน และด้วยเวลานับจากตอนนั้นมาจนถึงปัจจุบันก็ผ่านมา สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว ผลผลิตจากยุคสมัยบุปผาชน บางส่วนเข้าทำงานในสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรสื่อมวลชน สำนักข่าว ภาคประชาสังคม ตลอดจนบทบาททางราชการ เช่นข้าราชการประจำในแต่ละกระทรวง แต่ละมลรัฐ ไปเป็นทนาย ผู้พิพากษา นักการเมือง วุฒิสมาชิก นักการทูต ซึ่งทั้งหมดนี้ขับเคลื่อนและทำงานโดยมีพื้นฐานทางความคิดที่ถูกมองว่าเป็นพวกเสรีนิยม แต่เราผู้สนับสนุนทรัมป์มองว่าเป็นพวกซ้ายจัดที่เป็น Deep State ของสหรัฐอเมริกา และกลุ่มคนพวกนี้นี่แหละที่ทำให้การทำงานของทรัมป์เป็นปัญหา ในสายตาของทรัมป์มองคนกลุ่มนี้ว่าให้ท้ายขบวนการนักศึกษาที่เคลื่อนไหวทางการเมืองมาโดยตลอด และคนกลุ่มนี้เองที่ส่วนมากทำงานให้กับพรรคเดโมแครต ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้แนวความคิดต่อต้านอิสราเอลเปิดกว้างขึ้น ทั้งในด้านการประท้วง การเดินขบวน และการเผยแพร่ข่าวสารในโลกออนไลน์ และด้วยเพราะเหตุนี้เองครับ เมื่อทรัมป์ก้าวขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สอง จึงดำเนินการใช้อำนาจฝ่ายบริหาร ในความพยายามในการควบคุมมหาวิทยาลัยต่างๆ ไม่ให้เผยแพร่แนวคิดเสรีนิยม หรือหยุดยั้งไม่ให้ดำเนินการใดๆ ที่เป็นการต่อต้านอิสราเอลหรือชาวยิวในดินแดนสหรัฐอเมริกา เราจึงได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอเมริกาในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำสงครามกฎหมายกับฮาวาร์ด ความพยายามในการระงับการรับนักศึกษาต่างชาติ และการตัดงบมหาวิทยาลัย ทั้งหมดนี้เป็นไปเพื่อที่ทรัมป์จะได้ควบคุมและหยุดการกระทำต่างๆของมหาวิทยาลัย ในการเคลื่อนไหวของขบวนการนักศึกษานั่นเอง และนี่แหละครับคือเรื่องราวเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยฮาวาร์ดและการต่อสู้ของขบวนการนักศึกษาในสหรัฐอเมริกา หวังว่าทุกท่านที่ได้รับฟังจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวแต่เพียงเท่านี้ ไว้ติดตามกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ